น้องกล้าไป
ไปไหนคะ
เวสเกตไหม
<laughs>
ฮะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าจะโทษใครโทษเราเองที่ไปใช้แอป หรือจะโทษอะไร เอามองมุมหนึ่ง ทางหลวงเขาก็ทำป้ายเยอะอยู่นะ
ค่ะ ก็คือมีป้ายติดข้างบน แล้วก็มีที่พื้นถนนด้วย
คือ วิธีการเขียนป้ายของทางหลวงเนี่ยเขาจะเขียนปลายทาง เขาไม่เขียนทางผ่าน
ค่ะ
น้องนึกออกไหม
และอีกอย่าง Central Westgate เป็นเอกชนด้วย มันก็คงไม่ปรากฏอยู่ตรงป้ายของทางหลวงใช่ไหมคะ
มันก็พอนึกเนี่ย น้องคิดไปว่าจะไปเวสเกตเดี๋ยวจะไปตรงตลิ่งชันพระประแดง
ไม่นึก
มันปลายทางเลยไง
ใช่
เพราะมันจะไปกลับรถ
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็เป็นแลนด์มาร์กนะ
คือถ้าเราไม่เคยมาเส้นนี้อะค่ะ แล้วเราปักหมุดที่ Central Westgate อะคนก็จะต้องเชื่อ Google อยู่แล้วอะคนไม่ได้ไปเชื่อป้ายเพราะเราไม่เคยมา
คือ
เราไม่รู้ว่ามันจะต้องไปป้ายไหนอะค่ะ นึกออกไหม ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่เคยมาเลยอะแล้วเราจะไปเซ็นทรัลเวสเกตอะ
มันก็ต้องไปคิดอะไรนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็ไปตาม Google บอกเรา เราไม่รู้ว่ามันต้องไปป้ายไหนอะ
เป็นน้องพลาดไหม
ไปกาญจนบุรีแน่เลยค่ะ
ฮะ
<laughs>
เป็นน้องพลาดไหม
ใบว่าแน่
เป็นผมผมคิดว่าผมพลาด
ค่ะ ขึ้น M81 ไปเลย เพราะเสียงใน Google อ่ะ มีพี่ทีมงานพี่อังอ่ะ ทดลองขึ้นขับไปอ่ะ แล้วเปิด Google มันบอกให้ตรงไป 2 กิโลจริงๆ
ตรงไป2 กิโลอะไรนั่นน่ะ
ก็คือขึ้น Westgate ไปเลย เอ้ยขึ้นไอ้นี่ไปเลย M81 ไปเลย
ไหนตั้งหัวให้ดีสิ อยากจะฟังเสียงปรากฏปุ๊บ ไปเซ็นทรัลเวสเกต
ห้ามออกด้วยว่ะ ห้ามไปห้ามออก
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนรัตนาธิเบศร์ ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
พูดแค่นี้เหรอ
มันจะมีอันที่บอกพูดไปอีก 2 กิโล ตรงขึ้นไปอีก 2 กิโล
นั่นไง
You're on the fastest route despite heavier than usual traffic. You should reach your destination by 3:57 p.m. Continue straight.
เนี่ยมันบอกให้ตรงเห็นไหมคะ continue straight ก็คือให้วิ่งตรงไปเรื่อยๆอ่ะ
Continue for 2 kilometers.
นี่ไง ให้ไปอีก 2 กิโล continue straight ไปอีก 2 กิโล ซึ่งถ้าตรงไปทางนี้ค่ะ มันก็คือขึ้น M81 ไปเลย จริง ๆ แล้วมันต้องแยกออกไปทางซ้ายไงคะ
คือถ้าเราจะไปนู่นน่ะเราต้องเลี้ยวซ้าย
เนี่ยแล้วแต่พี่เขารู้ว่าต้องแยกก็เลยแยกออกมา
อันนี้ ถ้าเราจะไปเซ็นทรัล
<laughs> ท่านผู้ชมหลายท่านบอกโอ้โหป้ายขนาดนี้
เนี่ยถ้าเราตรงไปอ่ะมันคือมอเตอร์เวย์
พื้นถนนก็มี เองวิ่งขึ้นไปได้ยังไง <coughs> ดูตรงป้ายสิ ใช่ไหมน้อง
ไปว่านะอย่างคุณเฉียงที่โพสอาจจะใจชื้นตอนแรกคิดว่าเออไม่เป็นไรมันก็คงเดี๋ยววนกลับมาได้อะ เพราะว่า Google มันบอกให้ไป
ไหนไม่อันนี้ป้ายบนพื้นดิ บนพื้นเลย ขอดูสักนิดหนึ่งมันเป็นปัญหาที่แอปแตก นี่ไง
คือที่พื้นมันมีเขียนเอาไว้ค่ะที่พื้นถนนน่ะ
ไอ้สีเหลืองนี่ไม่มีนะ ของจริงเนี่ยมันมีป้ายแบบนั้นว่า M81 ถูกไหม
ค่ะ
2 เลนต่อมา3 เลนขวาคือ N81 เลย2 เลนกลางคือบางบัวทองสุพรรณ
ค่ะ แล้วก็2เลนซ้ายสุดมันจะเขียนว่าตลิ่งชันพระประแดง
นี่ไง คือมาอย่างนี้ เวสเกตเนี่ยมันอยู่ขวามือข้างหน้าถูกไหม ถูกไหม
ค่ะใช่ใช่
เห็นอยู่ข้างหน้าขวามือใช่ไหม
ค่ะ
เวสเกตอ่ะ ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่คุ้นทางเลย มันก็ไม่ควรเข้าไป M81 ถูกไหม
พอ
แต่ไอ้ Google มันบอกไง มึงอยู่เลนนี้แหละมุ่งตรงไป2 กิโล
ค่ะ
ถ้าเราจะอยู่เวสเกต อยู่ตรงกลาง บางบัวทองสุพรรณ ใกล้เคียงไหม
แต่บางบัวทอง
บางทีก็ไปเบี่ยงได้อ้าวถือว่าเบี่ยงได้ไหม
เห็นว่ามันไปตรงบางใหญ่มันจะไปวนอะไร
ไม่ถ้าเกิดวิ่งเลนนี้ต่อไปก็จะไม่ใช่เหมือนกัน มันจะเลยข้ามไปเลยถูกไหม
ใช่ก็คือก็ ต้องอยู่ซ้ายสุด2เลนนี้ ใช่แล้วถึงจะเป็นทางกลับรถ
แล้วบ้านเรา ผมพูดตรงๆ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครเลยนะ คือเวลาทำให้มันมาตรฐาน ถ้าจะกลับรถซ้ายสุดก็ให้กลับรถท้ายสุดให้เหมือนกัน ถ้าจะกลับขวาสุดก็ให้กลับขวาสุดจะกลับตรงกลางก็ให้กลับตรงกลางน้องนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
บางเส้นมึงขับตรงกลาง บางเส้นมึงซ้ายสุด
ใช่ ใช่
บางเส้นขวาสุด อวิภาวดีเนี่ยตรงกลาง
ใช่
ไอ้นี่เนี่ยซ้ายสุด
ค่ะ
นี่ไง
ค่ะ
คือให้มันเป็นมาตรฐานที่เราจะเข้าใจได้ตรงกันว่ากลับรถมันควรจะหมายถึงตรงไหน น้องเข้าใจพี่ไหม
เข้าใจค่ะ
เวสเกตอยู่ทางขวาไง
ค่ะ
บางที่ก็ ถ้าจะกลับรถต้องซ้ายสุดเท่านั้น ถูกไหม วิภาเนี่ยกลางๆใช่ไหม บางนาเป็นไง ฮะ
แล้วก็มันมีกับแบบเกือกม้า กับแบบใต้สะพานอีกใช่
ไอ้ปัญหาอันนี้มันมีอยู่ข้อเดียวคือทางมันยังไม่เสร็จ
M81
มันยังไม่สมบูรณ์
ค่ะเขาจะเปิดใช้
เพราะฉะนั้นขึ้นไปเนี่ยชะตาชีวิตตอนนั้น กูไปเมืองกาญแน่นอน กูจะไปเวสเกตอันนี้พูดแบบหยาบๆกูจะไปเวสเกตคือประตูสู่ตะวันตกถูกไหม
ค่ะ
อันนี้จะให้กูไปถึงสุดทางของตะวันตกของประเทศเลยเหรอ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีคือจังหวัดสุดทางของตะวันตกของประเทศ แล้วขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะร้องไห้เพราะไม่รู้จะไปลงตรงไหน เรามาดูทีหลังเนี่ยมันคิดได้ว่ามันมีทางลงตรงไหนถูกไหม
ค่ะ
ระหว่างไปเนี่ยปรากฏว่ามันมีจุดกลับเหมือนกับให้กลับรถอ่ะ มันปิด
อืม
มีจุดทางออกมันปิด
อืม
นี่ไง ก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆตอนนั้นชะตากรรมก็คือต้องคิดอยู่เราต้องคิดถึงคนขับรถนะน้องมันหลงไปแล้วไง
นึกออกค่ะแล้วตอนนั้นสติมันก็จะแตกนิดๆด้วย
กูเชื่อ Google กูไม่น่าพลาดเลยแต่พลาดแล้วกูจะทำยังไง
ใช่
ปลายทางคือกาญจนบุรี ตาย
ใช่
ฮะ
จริงๆมันจะมีเดี๋ยวนะต้องไปดูไอ้
สุดท้ายลงได้นครชัยศรีน้อง
ในแชทของเขาจริง
อย่างมากก็คือนครชัยศรี
ๆค่ะ
นครปฐม แวะไปดู เอาข้าวสารกับ ส้มโอ
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวย <laughs> คำขวัญ
นครชัยศรี
แล้วก็ไหว้องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะเหมือนที่ท่านนึงอ่ะไป แล้วก็ไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นี่ท่านนี้ออกจาก Central Westgate 25 นาทีจะถึงคอนโด
จะกลับบ้าน คอนโดปรากฏว่าแอป
ปรากฏ เลยไปเลยคือขึ้น M81 ไป
ตอนแรกนาทีจาก25กลายเป็น52พอขับไปนิดนึงปิดทางออก
นู่น กลายเป็นชั่วโมงกว่า
เป็นชั่วโมงกว่า
ถึงองค์พระปฐมเจดีย์
ขับมาเรื่อยๆ ทางแรกที่ลงได้คือ พระปฐมเจดีย์
<laughs> ค่ะก็เลยได้ไหว้องค์พระปฐมเจดีย์เลย
เอายังไงท่านผู้ชม ไหน ป้ายเริ่มเทิมอ้าวขอให้ทุกท่านโชคดี ที่แสดงความมั่นใจว่าป้ายเริ่มเทิมไม่ควรจะพลาดขึ้นไปได้ยังไงขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ